สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บังแจ็ค เปิดคลิปเสียงแฉอัจฉริยะ พร้อมแจงกรณีแอบไปฟ้องคดีเอง Facebook บังแจ็ค FCV2 ของบังแจ็คได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมข้อความระบุว่า ขอชี้แจงกรณีที่นายอัจฉริยะไปแอบฟ้องคดีเอง โดยใช้หนังสือมอบอำนาจที่คุณแม่ยกเลิกมอบอำนาจไปหลายวันแล้ว ขอชี้แจงดังนี้ 1. การเซ็นท้ายฟ้องในวันนี้ คุณอัจฉริยะไม่สามารถเซ็นได้ เพราะคุณแม่ยกเลิกไปเมื่อ2วันก่อนแล้ว ถือว่าอัจฉริยะฟ้องไปโดยไม่มีอำนาจแต่อย่างใดถือว่าโมฆะ 2. กรณีนายอัจฉริยะเอามาในคดีนี้มีเจตนาไม่บริสุทธิ์เพราะเป็นการวางแผนเอามาเพื่อฟ้องคดี 288289 ให้ศาลยกฟ้อง และคุณแม่จะไม่สามารถฟ้องคดีอีกเลยถือเป็นการบล็อกผู้เสียหายสนิท 3 นายอัจฉริยะยังพยายามดิสเครดิตบังแจ็คโดยการร่วมมือกับตำรวจออกหมายจับในข้อหาที่สหรัฐอเมริกาไม่มี เพราะการกระทำผิดทำที่อเมริกา คดีที่จะขออินเตอร์โพลออกหมายแดงนั้นไม่สามารถออกได้ เพราะคดีไม่ใช่คดีสากล ต้องทำเป็นขบวนการในการดิสเครดิต 4. การที่อัจฉริยะทำแบบนี้มีผลประโยชน์ร่วมกับทนายเดชาเพื่อล้มคดี ผมเลยแนบคลิปเสียงของอัจฉริยะมาให้ประชาชนตัดสิน ว่าผมไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใดมันเป็นความจริง #Ep1 ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ